สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับพามาดูดอกอินทนิลนะครับดอกเขาจะสวยมากเลยครับ บางเถาวัลย์นี่ยาวประมาณสัก2 เมตร นะครับดอกอย่างเงี้ย แล้วเขาจะงอกออกดอกเรื่อยๆแล้วงอกเรื่อยมาเนี่ย มาจะถึงพื้นดินเลยนะครับ เรามาดูตรงนี้ ดูเถาวัลย์อันเนี้ยที่ลุงดำจับอยู่นี่นะครับตอนนี้ลุงดำก็จับเถาวัลย์นี่อยู่ นี่ดอกอินทนิล นี่ดูต้นที่ไล่ไปจากตรงนี้นะ นี่ครับ อันนี้ยาวเกือบ2 เมตรเลยนะครับนี่ เขาจะออกดอกไปจนถึงดินเลยครับดอกเขาจะสวยมาก ดอกไม้ที่ยาวนู้นออกดอกที่เราเลยเห็นเนี่ย ลุงดำกระตุกให้มันสั่น ออกดอกสวยมากครับเป็นไม้ที่ลักษณะว่าเป็นเถาวัลย์ ดอกก็จะยาวมาก นะครับ แมลงภู่ นะ แมลงภู่ชอบดอกนี้มากเลย เขาจะเข้าไป เอาเกสรดอกไม้ในเนี้ยเข้าไปใน รูเขาเรียกว่าเนี่ย เขาเรียกหลุมเกสรอะไรเนี่ยครับนี่ นะครับ เข้าไปกินแล้วก็บินเต็มต้นไม้ต้นนี้เลย ลุงดำก็โอ้แปลกใจทำไม แมลงภู่เยอะจังนะครับ เยอะบินเต็มต้นเนี่ยสวยดอกสวยงามนะครับ เป็นทั้งปีไหม เป็นทั้งปีครับออกดอกทั้งปีเลยครับ นะครับดอกสวยงามมากครับ รากเขาจะพันอยู่เต็มนี่เลยครับดอกเขาจะยาวไปไง
ทั้งปีไม่มีว่าง
บอกทั้งปีไม่มีว่างนะครับเพราะว่าดอกอินทนิลนะครับ เจ้าของพูดอย่างนั้นว่าผิดถูกยังไงก็ไม่รู้เขาพูดอย่างนั้นเจ้าของบ้านนะ สวยมากครับสวยมากๆเลยดอกมา แต่บางปีโอ้โห ร่วงเต็มหน้าบ้านเลยนะครับ ตอนนี้ลุงดำก็อยากจะได้ เอาไปปลูกที่บ้านลุงดำบ้าง นะครับเขาบอกว่า ตัดเถาวัลย์ตรงนี้ตัดเป็นท่อนๆแบบปลูกแบบตำลึงอ่ะ ตัดท่อนนี้ท่อนนี้เป็น รากมันจะออกตามคอ ตรงนี้ นะครับรากจะออกยาวเลย แต่ ออกสวยงามแต่ก็ถ้าตัดไปปลูกเลยก็ มันได้ผลไม่เกิน 100% นะครับ ถ้าอยากได้ผลเกิน 100% ก็ ต้องเอาทำแบบที่ เขาบอกลุงดำต้องเอาเถาวัลย์เนี่ยเขาเรียกว่าเถาวัลย์เนี่ย ไปหมักไว้กับดินเนี่ยดินทับอย่างเงี้ยแล้วออกรากแล้วเราก็ตัดไปนะครับ แต่บางทีตัดไปพันขึ้นก็ยาวมันก็จะเสียของ แต่วันนี้ลุงดำก็ขอเขาแล้วนะ ว่าจะขอสักอันหนึ่ง ตอนนี้ลุงดำก็มาเตรียมที่ปลูกไว้ นี่ ไอ้นี่รอยเขาตัดไปแล้วนะครับมันสั้นลง นะครับสั้นลงนี่ดูตรงนี้เถาวัลย์อันนี้นะครับนี่ยาวถึงนี้ นี่ครับนี่แล้วก็ยาวมาแค่นี้ นะครับนี่ แต่ลุงดำว่าน่าจะเอาไว้ทำพันธุ์ได้ นะครับนี่ ลุงดำก็เลยว่าขุดดินแค่นี้นะครับขุดดินแค่นี้ รากจะออกตามคอ ของต้นไม้นะครับ นะคอของต้นไม้เนี่ย อันนี้มันเป็นเถาวัลย์นะครับ สิ่งสำคัญก็คือลุงดำบอกว่า สิ่งสำคัญก็คือ เราทำไปเสร็จแล้ว รากมันจะโผล่นะ โผล่แล้วก็ดินทับอันนี้ใส่ไปดินทับอย่างเงี้ยออกตามขอให้ถมประมาณสัก2 หรือ 3 ข้อนะครับรากมันจะได้ออกดีๆ พอรากออกเสร็จแล้วปั๊บ ออกตรงนี้เราก็ตัดตรงนี้นะครับเอาสิ่งที่ปลายยอดตรงนี้เอาไปปลูกนะครับ ตอนนี้ลุงดำก็มีตัวช่วยนี่ ลุงดำดัดเหล็กไว้แล้วตรงนี้ นะครับพอดัดเหล็กไว้แล้ว นะครับนี่ ทีนี้รากนี้ มันจะไม่แน่นอน นะครับจะไม่แน่นอน จะไม่แน่นอนทีนี้เราต้องการยังไงคือการทำนี่ก็คือ มันก็ ไม่ยากครับตรงนี้ เราทำยังไงให้รากมันจมไปในนี้นะครับนี่ นะครับพอทำไปแล้วปุ๊บอย่างนี้นะครับ ก็อย่างนี้ไว้นะครับต้องการรากออกข้อนี้ ก็ข้อนี้นะครับ สิ่งสำคัญพอเราทำกดได้แล้ว กดได้แล้วนะครับ นี่ แล้วเราก็เอาค้อนตี เหล็กนะเหล็กงอๆเนี่ย นะครับ เหล็กงอๆให้มันลงไปในดินนะครับแล้วใหม่ดินมันจะเหี่ยเจอหินต้องเจอหิน ขยำใหม่ตีนี่ครับ นะครับ นี่ครับ พอดินเกาะเสร็จแล้วครับ ก็ใช้พั่วอย่างนี้นะครับเอาดินถมไว้ นะครับถมไว้ถมไว้เดี๋ยวมันก็ออกราก นะถมรากจะออกราก นะ มันจะออกรากพอออกรากเสร็จแล้วเราก็ ตรงนี้ตรงปลายมันเห็นไหมครับนี่ เขาจะออกปุ่มตรงนี้ เพราะตรงนี้รอย เขาตัดไปแล้วนะครับนี่ แต่ถ้าทำแบบลุงดำทำนี่ จะได้ผล 100% เลยนะครับ นี่ อันนี้หมักไว้ เอาก้อนหินใหญ่ๆมาใส่ไว้ตรงทับไว้ เดี๋ยวจะมีคนเตะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งประมาณนั้นเราก็มาดูว่า ไอ้ยอดที่อยู่ตรงนี้มันออกดอกไหม แล้วเราก็จะมาฟื้นดูว่า มาฟื้นดูตรงนี้ว่า มันมีรากออกไหมนะครับ สิ่งสำคัญคือเรารดน้ำให้ชุ่ม เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอา พันธุ์ที่เรากบไว้ตรงนี้ กบไว้ตรงนี้นะครับเอาไปปลูกต่อนะครับ ปลูกต่อนะครับตรงนี้ นี่นะครับ ต้นอะไรนะอินทนิน โอ้ต้นอินทนินนะครับ นี่ สิ่งสำคัญก็รดน้ำหน่อย พอรดน้ำหน่อยก็งามแล้วครับ นี่ นะครับรดน้ำเถาวัลย์เยอะต้องหลบให้ทัน นะครับ อันนี้เห็นไหมครับนี่ พอนั้นแล้วเราก็รดน้ำเขาหน่อยพอรดน้ำปั๊บ มันก็จะออกรากออกอะไรแล้วครับนี่ ครับ เอาบัวมาลดน้ำให้ชุ่มหน่อย นะครับเดี๋ยวก็จะออกราก นะครับนี่ ถ้าอยู่แล้วก็ออกรากรดน้ำ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพอออกรากแล้วเราก็ตัดตรงนี้เลย นะครับ พอเวลาออกรากแล้วก็ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้นะครับนี่ เอาตรงนี้ไปปลูกดิน ปลูกเอาตัดตรงนี้นะครับนี่ ตัดเสร็จแล้วกลางข้อนี่ก็ได้ แล้วตรงนี้ไปปลูก คล้ายๆตำลึงนะครับแต่ต้นไม้นี่ดอกสวย ก็ ปลูกอย่างนี้ ทำไมลุงดำบอกไม่เอาเถาวัลย์ไปปลูกเลย แต่ปลูกอย่างนี้ได้ผลเกิน 100% นะครับ ดอกเขาจะสวยมากครับสวยจนติดดินเลย ถ้าเราให้อยู่ตามต้นไม้หรือทำเขาเรียกว่า ข้างหรือแค่ ให้เขาเกาะ เป็นซุ้มดอกไม้หน้าบ้านจะสวยมาก นะครับ นี่ เขาชอบอยู่ ชุ่มๆเย็นๆนะครับ เย็นๆน้ำเยอะๆนะครับ ต้นไม้ชอบน้ำนะครับ ต้นไม้ชอบน้ำ วันนี้เราก็รดน้ำเลยเสร็จแล้วลองดู การวิธีปลูกต่างๆลุงดำก็บอกแล้ว ถ้าทำแบบลุงดำนี่ ได้ผลเกินคาดคือหนึ่งก็คือว่า เอา ลุงดำลืมค้อนจะแล้ว อย่างนี้ลืมค้อนเอาค้อนไปเก็บไว้ก่อนนะครับ ลืมค้อนที่ตีไว้ ทำแบบนี้ เขาเรียกว่าเกินร้อยนะครับ ความงอกของนี่เกินร้อย ถึงเวลาเราก็ตัดไปปลูกนะครับ ใช้ดินร่วนปกติของเราแหละครับปลูก ใต้ต้นไม้ให้เขาเกาะได้ครับ ปลูกใต้ต้นไม้เขาก็เกาะได้ ดอกไม้จะได้สวย บ้านเราจะได้ลมเย็น นะครับซุ้มดอกไม้สวย หรือเป็นแค่อะไรก็ได้ซุ้มสวยมากๆดอกเขายาวอยู่ประมาณโอ้โห ลุงดำสูง172อันนี้ยาวเกือบ2 เมตร3 เมตร ต้นสูงแค่ไหนออกดอกติดพื้นเลยนะครับ นี่ ออกดอกติดพื้นเลย นะครับ แค่นี้นะครับมาดูดอกอินทนิลปลูกอย่างไง นะครับดอกไม้สวย หาง่ายไม่ต้องซื้อหา ตามบ้านคนปลูกง่ายโตเร็ว นะครับแค่นี้นะครับจากลุงดำครับสวัสดีครับ